มื่อนี้พี่น้องเอ้จะมาเอาตอตอหัวเชี่อวจัดเลยเราจะทำวิธีการเอาตอก็คือต้องหาไม้ก่อนหาไม้ยาวๆก่อนนี่เนาะไม้เอาเสี่ยวก็คือตัวน,นั้นเนาะสิมเฮ็ดไม้เอามาตะใสก่กระไผยจูดอันนี้ทีมงานที่ขึ้นไปตัดไม้เลย ก็สีมืดได้จังน้อยนะพอเอากลางคืนหลังจากได้ต้นไม้แล้วเราก็มามัดายางกีรถใส่นะครับรเ,เพื่อให้ติดไฟง่ายมันรถอีกอยาน,น,นะมนะวิธีมัดนะครับเราต้องเอาเส้นดวดมามัดนะครับไม้นั้นไฟมันไม่มันจะขาดนะครับ ชีมงานเอาต่อกําลังกินข้าวนะครับตอนนี้ <c oughs> ปนกบครับปนกบเมียน้อยวิธีกินปนกบที่ถูกต้องต้องคุยคำใหญ่ๆ <c oughs> นะครับอเอาไปใส่ต่อป่ะร่ะ หลังจากกินข้าวแล้วเนาะก็พากันไปเกี่ยมกักเกี่ยมแล้วหย่าไปเลยเนาะผู้น้ำทางก็แมนเซฟผู้และผู้ขึ้นเอาแต่คอนวะได้ขึ้นเอาวันนี้มาแล้ววันนี้เอามาทานนี้ดีเดี๋ยวนี้ฮาก็เห็นแล้วเนาะต่อเนาะเบิ่งวิธีเอาของเพลเนี่ยเพิ่นขึ้นเอาแล้วเนาะนี่เพิ่งเนื้อไเบิ่งเลยเนาะเอาไปซายเนาะ ย่างไเอเลอยู่รุ่มนี่เนาะเอาอะเป็นผู้ทายทีนี่เปินขึ้นมาแล้วสุญยาโอ้โตสุญยาเฟียวับเลยสุญยาเบิดกอกนึ่งโอ้ตุ๊ดหนึ่งหมดเละวันนี้เริ่มวันนี้ปิดไฟปิดไฟแล้วก็เห็นแต่เยสุปแล้วก็คนบ่เห็นเนาะมันมืดวมะเป็นเกียร์นะเนาะสุญยายังบทันเบ็ดผละ เด้งบนี้ในได้แล้วบนี่มาเริ่มแล้วอ๋อมาเด้งเนาะเริ่มแล้วบนี้เป็นเจไดเนาะมาเด้งน่วกันเริ่มลุกแล้วเนาะวิธีการเอานี่โจวต์แล้วเนาะนี่นี่ตัวน,นี้ถึอจูดใส่แล้วเนาะเดมอันแม่มันออกเนาะมันบินแถวอันมันตอมแถวอันนั่นเลนะนี่นี่นน เดี๋ยวเบลเราอยู่กับฝากนั่นเนาะเดี๋ยวเฮาเลย๋ยวปุถะไปอยู่ฝากอยู่ทางนี้ในเวลาแบบนี้โอ้ <Ooh. S 1> แข็งเลยสวยงามเลยเนาะมาเบิ่งโอ้ไฟก็ติดดีจุดสถานที่เอานี่แมนอยู่อ่านะครหลวงเนาะอยู่เดี๋ยวนี้มันอยู่ในต้นมีเนะเาะเอาเนาะมาเบิ่งเลยว้ามานยังดีเนาะ อซุดยอดซุดยอดไปกัน,นที่เฮาแล้ไปถ่ายอยู่นี่เนาะเฮ็ดอันนั้นเล่าก็ตัดตัดลุงเนาะเผื่อสิเอาต่อเนาะตัดตัดงาไม้เนาะตัดงาไม้แล้วก็สิเอาลุงเดี๋ยวนี้เราก็ตัดตดตมาแล้วเนาะเอายังคามาหนี่เอาคา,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 าเลยจะได้ต่อมาหนี่ เอาปัณนีมันคางเนาะอ่าแล้วมันมีเหี่แล้ววันนี้ลงไปยังติดยังคาอยู่ยังคาอยู่ยังคาอยู่อ๋อเอายังคาอยู่บุณณียังติดใหม่ตัวอัอนยางรถนอนยังติดเนาะเบ่งเนาะเมื่อมันลงแล้วเนาะมันหดอันอ้างแล้วบันนีแตงมาอีกแล้วมาเกี่ยมเนาะ นี่มาฮอดแล้วหรือไม่นั่นเนาะแม้ว่ไอคอนอันตัวเราเนี่ยเส้นหันเนาะบุณีเล่นไปแล้วบนณีประกันอ่าบอกกันว่าดับไฟเนาะเพราะว่ามันไม่เบิดเลยเนาะจารเนาะบุณีกินตัวบนณีเอาหน้ามหัดใส่อ่าหดใส่บนณีโอ้ดับเกี้ยงแล้วบุณีสุดยอดแหละเบิ่งเนาะดับแล้วเลยโอ้ไอ เป็นออกไปป้อมเลยมาเบิ่งกันเนาะมันไล่ไล่ทนายเนาะเบิ่งเนาะโอ้หนักเไปแล้วายเป็นวาเนาะไปจีนี่วันนี่โอ้สุดยอดมาเดี๋ยวเบิ่งเนาะมันกายละดูเลยเนาะมันจังโอ้มีผู้สาวมาอีกมันกายละดูเลยมันจังโอ้เนาะมันห่างไปเลยเนี่ยโอ้ไร รายเติบไ,ได้นี่หนึ่งโซงสามสี่หกสุดยอดเด้อผ่านไปแล้วถูกเอาเนี่ยสุดอยอดเ,เลย่เยีนอะไรโอ้ะไรแล้วเขาก็เออเอาเป็นคันเป็นทันเนาะ ขาดแล้วอันนี้เป็นโอ้งาปใสประตูสุดยอดเลยโอ้มันห่างแล้วเนาะมันใกล้เดือนแล้วถึงจะใกายเดือนเนาน่าจะเต็มอยู่เนาะนี่เนาะวิธีการเอาเนาะง,ง่ายๆบอเบิ่งกันเนาเนะไปเห็นอยู่ใส่ก็เอาวิธีนี้เลยการขึ้นเลยเนี่ยแล้วการเก็บเนาะ เแม่มันตัวมันยังมีแก็มันแตกมันนั่นมันหักแล้วมันจะอยู่นั่นเนาะอสดนี่เนาะมีแม่มีลูกมันปนกันไปเป็นเปกันแบบนี้มันแม่มเนาะตายแล้วเพราะว่าหอนจูดเมื่อกี้เนาะ โอเคน้อคลิปขอกขาพเจ้ามันกับเบิดเปียสตวนี้แล้วเนาะมาม